สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับพามาอยู่ตำบลพะเนียดนะครับ อำเภอโคกสำโรงนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ วันที่มื้อนี้วันที่ สิบเก้ามีนานะครับหกสาม พามาเบิ่งงัวฝูงนะครับ ได้มาสอบถามนะครับ ความรู้เกี่ยวกับอาชีพการเลี้ยงงัวนะครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อสำเนาครับ
อ๋อพ่อสำเนาอ๋อเดี๋ยวหามุมกันครับ ฝั่งนี้แดดบ่ฮ้อนอ๋อพ่อสำเนาเลี้ยงวัวมานานเนี่ยครับ
แปดปีแล้วครับ
อ๋อแปดปี
ครับ
ครับ ก็คือรับจ้างเลี้ยง
รับจ้างเลี้ยงตลอด ไม่เคยที่ว่าจะเลี้ยงแบ่งลูกหรือว่าเลี้ยงอะไรไม่เคย
อ๋อครับ
รับจ้างอย่างเดียว
เขาให้
ให้เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นต่อปีนะครับ
ครับ ข้าวเราไม่ต้องซื้อกิน
อ๋อ กับข้าวอยู่กับเขาหมดข้าวอยู่กับเขา
ข้าว กับข้าวอ่ะเราก็บางทีเขาก็ซื้อมาให้
หาเอา ครับ
แต่ข้าวน่ะหมดเราก็ไปเอา
อ๋อครับ ก็คือ
คือว่าเขาไม่จำกัดเราว่า
เดือน
ปีนี้จะกินเท่านี้ อะไรไม่จำกัด แล้วแต่เราจะกินได้
ครับ ครับครับ ก็ฝูงนี้เท่าไหร่นะครับพ่อ
ประมาณร้อยหกสิบอะ
อ๋อ ประมาณร้อยหกสิบตัวนะครับ
แต่ น่าจะกว่า
น่าจะกว่านะครับ
ดูแล้วเออแต่ว่าผมไม่ค่อยได้นับ ต้องเจ้าของเขา
ครับ
เพราะว่าผมอาศัยความจำ
ครับ
เรียกว่า เข้าคอกเนี่ยผมจะมองดูว่าตัวไหนจะมาไม่มาเนี่ยผมรู้เลย
อ๋อ โอ้เลี้ยงทุกวันนะครับ
ครับเลี้ยงทุกวัน
คือเลี้ยงฝูงนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
ครับ ฝูงนี้อย่างเดียวตั้งแต่เริ่ม
แปดปี
เริ่มเลี้ยง เริ่มรับจ้างเขาเลี้ยงมาก็เพิ่งเลี้ยงฝูงนี้ฝูงเดียว ไม่เคยแยกย้ายไป
อ๋อ
ไม่เคยแต่มี
แสดงว่า
มีพวกลูกหลานมาจ้างไปเลี้ยงวันหนึ่งสองวันอะไรแบบมันมีธุระอะไรไปอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไปช่วยมัน
อ๋อ ก็
แต่ปกติแล้วก็จะฝูงนี้เป็นหลัก
ถือ แสดงว่าเลี้ยงแบบ ถ้าไม่ชอบก็เลี้ยงไม่ได้นะผมว่า <laughs> แปดปีนะครับ
โอ้โห มันต้องใจรักด้วย
ครับ
มันก็พูดง่ายๆ มันก็เหมือนของเราอ่ะ
ครับ
ผมนี่โดนทั้งฟิตทั้งเตะทั้งนั่นแหละเวลามันไม่ให้ลูกกินนมอ่ะ เราก็ต้องจับต้องรีดนมให้มันกิน
ครับ
เอาใช้เชือกมัดแล้วก็มัดขามันบางทีเราเผลอแขนนี่เป็นแผลเป็นแผลเป็นเนี่ย มันกระทืบผมอะ
อ๋อ ครับ
<laughs>
อู้ ต้องรักแล้วก็
อันตราย
ชอบจริงๆ
ครับ
ถึงจะอยู่ได้นะครับ แปดปีนี้ไม่ธรรมดานะครับ
<laughs>
ถ้าเจอคนเลี้ยงแบบใจไม่รักก็เลี้ยงแบบ
โอ้ย บางคนน่ะเลี้ยงวัว
เอาแต่ตังค์
เออ เลี้ยงวัวเดือนสองเดือน คุย
ครับ
ผมเลี้ยงแปดปี ผมไม่เคยคุยกับใคร ว่าผมจะเลี้ยงเก่งไม่เก่ง
<laughs>
ผมไม่เคยคุยกับใคร เราอาศัยแบบว่า ประสบการณ์ของเราเออเราก็พอรู้แล้วไอ้เรื่องของวัวเนี่ยเราก็
ครับ
แต่เราไม่คุยทับใครไม่เราไม่คุยอวดใครว่ายังไง
ครับ
ผมไม่เคยอะ
ก่อน ก่อนจะมารับจ้างนี่เคยเลี้ยงของตัวเองไหมครับ หรือ
ไม่มีอะ
ไม่มี
ไม่มีก็
ก็เลยเริ่มเลี้ยงเลย
เริ่มต้นก็ ก่อสร้างแหละเลิกจากงานก่อสร้างก็
ครับ
ลูกเต้าก็ มีครอบครัวไว้มึงอะไรก็ อยู่หารับจ้างเขาไปวันวันหนึ่งพอดีก็เขามาจ้างกับคนบ้านเดียวกันแหละ
ครับ
แล้วก็ลองดู
ครับผม
<coughs> ทีแรกเขามีสามสิบสองตัว
ครับ
ตอนนี้ก็ กับผมเนี่ยสร้างฝูงให้เขาขึ้นมา แปดปีแล้ว
ครับ
แต่ปีนึงเขาขายไปเท่าไหร่ก็ลองคิดดูแล้วกัน <laughs> คิดดู
ครับ <chuckles> เริ่มยากไหมครับพ่อ
ฮะ
ต ตอนเรามาเลี้ยงแรก ๆ นี่ <tsk> มีปัญหาอะไรเยอะไหมครับ
มันก็
ต้องปรับตัวยังไง?
ทีแรกมันก็เราต้องบางทีเราจะจำงัวไม่ได้พยายามไม่ต้องเลี้ยงใกล้กับใคร
อ๋อ ครับ
แต่เราจะหัวเรามีสามสิบสองตัวเราก็จะ เลี้ยงไปบางทีก็นั่งนับไปเฮ้ยงัวกูครบเปล่าวะเนี่ยอะไรเนี่ยเราก็ กลัวของเขาหาย
ครับ
สาเหตุไม่ใช่อะไรหรอก
เพราะเราก็เริ่มเลี้ยงใหม่อะนะครับ
อืม ครับ
ไม่มีประสบการณ์
พอ ได้สักเดือนนึงอะไรนึงตอนนี้เราก็ชินแล้วพอเริ่มรู้หลักการรู้วิธี
ครับ
มาสองสามปีที่ผ่านมาที่เขาลักไอ้เปียวนี่โอ้โห ผม
แล้วมี มีขโมยกันด้วยเหรอครับ?
ตอนนั้น ผมตอนพอแล้วเขาเริ่มไถนาผมเข้าไปอยู่ภูม่วงไงไอ้
ครับ
หน้าสนามกอล์ฟไม่นั่นน่ะ
ครับ
ผมไปอยู่นู่นน่ะ พวกลักไอ้เปียว <coughs> ตำรวจเขาบอกมันใช้ยาลม
ยาลมยังไงครับ?
ยาลมให้เราหลับให้อะไรนะ
อ๋อ ปล่อยมากับลม
เออ หมาเหมือก็ไม่เห่าไม่อะไร แต่เขาก็ แต่ตำรวจจะเอาผมติดคุกให้ได้
ทำไมครับ?
หาว่าผมรู้เห็น
อ๋อ ก็สันนิษฐานไว้
ครับ ทีนี้เอาผมมาโรงพักนี่ สามวันเจ้าของวัวเขาบอกเขามาเอาไปก็เอาไป
ก็
แต่เจ้าของวัวเขาเขา
ถือว่ายังดีนะครับ ไม่ติดใจอะไร
เขาไม่ติดใจ
โอ้ ใครก็ ใครจะไปเอาอะนะครับ
ผมเลี้ยง ที่หายในปีที่ห้ามั้ง
ครับ
เขาก็ถามเจ้าของวัวว่าเคยมีประวัติอะไรไหมตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคย แต่เรื่องตายเรื่องหายตั้งแต่ผมเลี้ยงมาเพิ่งหายตัวเดียวมา หายตัวเดียว
อ๋อ ครับ ๆ
หายตัวเดียว ก็หายก็ไอ้อย่างฝูงพวกกันนี่แหละเอา
<chuckles> อยู่ใกล้กันอะนะครับ
แต่ตอนนี้วัวเราหลงไป
ก็เอาไปเลย
เขาไม่บอก เราก็ ให้เขามาช่วยตามหาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ไม่เคยว่าการตำรวจที่โอ้จะเอาผมไม่ได้เลย
ครับ แล้ว ประสบการณ์นี่ก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ เวลาก็สอนเราเอง
<laughs> ไม่มีสอน
ใช่ไหมครับ
ไอ้เรื่องเจ้าของงงเจ้าของวัวจะมาบอกเรานี่ไม่มี
ก็เราเรียนรู้เอง
การ เวลาก็จะจับงงจับงัวใช้เชือกฟางอ่ะผมเท่านั้นแหละทีแรกผมก็ใช้ไม้เศร้าไม่เป็น
อ๋อ ไม้แล้วก็ใส่เชือกทำบ่วง
เออ คล้องเอา
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเขาว่าบอกเลยตัวไหนก็ขอให้บอกตัวนี้อย่างจะพลาดกันมันเกินเที่ยวนึง
เหวี่ยงเอา ครับ
แล้วก็ฉีดยูฉีดยาแล้วก่อนผมกลัวเข็มไงนี่ผมก็ฉีดเองไงเนี่ยงัวเจ็บขางัวเป็นอะไรเนี่ยเขาจะมียามีอะไรมาไว้ผมพอเดี๋ยวนี้เจ้าของมันไม่ค่อยเจ็บปากมันไม่กินหญ้าแล้วฉีดยาให้มันเจ็บขาเจ็บอะไรก็ผมนั่นแหละฉีด
ครับ ครับผม ครับ
แล้วมันก็พูดกันง่ายๆมันก็ไว้ใจเราแบบว่า <laughs> ทิ้งอยู่ดงก็เป็นเดือนไม่เคยไปหาผมไม่เคย
อ๋อ ปล่อยเลย
ปล่อยเลยไม่เคย
แสดงว่าเขาก็ไว้ใจอะนะครับ
ไอ้เรื่องไว้ใจเออร้อย
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ แปดปีแล้วอะครับ
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมันก็ดีมันไม่มีไม่จูจี้ไม่อะไรแต่ผมบอกแล้วจูจี้ผมไม่ได้ผมทำให้แค่นี้แล้ว
ครับ
ผมไม่เคยเกเรพูดกันง่ายๆผมก็ทำก็ทำงานอย่างเดียวทำอย่างเดียว
โอ้ ลูกวัวก็เยอะนะครับเนี่ยปีเนี้ย
ออกใหม่สามสิบตัวเนี่ย
ปีนี้อะนะครับ
เออออกที่นี่
แล้วย้ายหน้าฝนหน้าทำนาไปเลี้ยงไหนครับ
เลยแหละสนามกอล์ฟอ่ะ
ขึ้นเขา
มันเป็นป่าสักอ่ะหน้าเทคนิคไอ้หน้าพวกเทคนิคจะเข้าไปตรง
อ๋อ เทคนิคลพบุรีอะนะครับ
เออที่มันเป็นสนามกอล์ฟเขาด้วยไงแต่ข้างบนเขามันเป็นสนามกอล์ฟแต่ผมเลี้ยงในป่าสัก
ครับ อ๋อ
เป็นป่าสัก
ไปรวมกันอยู่นู่นเยอะไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
มีฝูงผู้ใหญ่ฝูงนึง
ครับ
แต่เขาไม่เขาไม่ค่อยเลี้ยงรวมกับเราเขามีที่ของเขาเยอะเขาเช่าใครจะให้เช่าก็เช่าหมดเช่างัวเขาก็ยังว่าแล้วเราแปดปีแล้วไม่รู้จะไปไหน
ครับ
<laughs> ก็เลี้ยงให้เขาไป
ครับ ก็เป็น
ก็พอ
พ่อก็เป็นคนบ้าน บ้านนี้เลยใช่ไหมครับ
คนบ้านนี้แหละเกิดที่นี่
อยู่ที่นี่เลย
เจ้าของงัวนี่ก็แม่มันก็เป็นญาติกันลุงเป็นญาติญาติกันนี่แหละ
อ๋อ ครับ
แต่นี่ของคนมันโคกสลุงเจ้าของงัวเนี่ยคนมันโคก
ครับ โอ้ มีวัวเยอะขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ก็เนี่ยตั้งแต่แต่ว่าว่าเนี่ยมันไม่เคยซื้องัวเพิ่มนะ
ครับก็
ใครจะหาว่ามันซื้องัวเพิ่มนะ
ก็ซื้อแต่พ่อพันธุ์
มันไม่เคยซื้อเพิ่มเลยอะ
อ๋อ
ซื้อแต่พ่อพันธุ์
ครับ
งัวเลี้ยงออกที่พวกแม่แก่ๆพอดูนั่นๆก็จับขาย
ครับ
เปลี่ยนไม่ได้มาตัวหนึ่งสองตัวก็อย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่ไอ้เรื่องที่ว่ามันจะซื้อมาเพิ่มนี่
ไม่มี
ไม่มี
ซื้อมาครั้งเดียวเลยตั้งแต่เริ่มเลย
เมื่อ เริ่มต้นเลย
แล้วก็เก็บไว้คัดไว้นะครับ
อืม มีซื้ออยู่ทิ้งว่าตอนนี้มันเริ่มเลี้ยงที่แรกซื้อมาสี่ตัวแล้วห้าตัวแล้วนั้นนะ
ครับ
ไม่เคยละมีแต่งัวในฝูงนั่นแหละ ตัวไหนแก่แล้วก็ขาย ขายไปสองตัวสามตัวไปได้ตัวนางๆมาสักตัวนึงอะไรว่าอย่างนั้น
อ๋อ
แต่นี่มันคนขี้ตนี
แล้ว เวลาขายนี่มีพ่อค้ามารับซื้อเลยใช่ไหมครับ
เขาก็เป็นพ่อค้า
อ๋อ เขาไปขายเอง
เออเนี่ยตลาดนัดที่พะเนียดเนี่ยเขาก็มีเลย
เอามีตลาดนัดพะเนียด
มีที่โอ้โหตลาด
วันไหนครับ
วันวันเสาร์
เช้าวันเสาร์
ครับมาดูได้เลยโอ
มันอยู่ตรงไห้นครับ
หน้าอบตเลย
หน้าอบต.พะเนียด
ครับกงคนละควาถนนกันเลยที่หน้าอบตเลยขี่ไปนี่ไปเห็นอบตไปแล้ว
ติดถนนใหญ่
ติดถนนใหญ่เลยคอกงัวก็ไอ้ตลาดนัดงัวก็โอ้ยรถ
เยอะใช่ไหมครับ
ไม่รู้ว่าบ้านไหนบ้านไหนโอ้ยรถนี่ผูกกันง่ายๆมันเทียบจะเป็นพันๆคันหรือวันนึงวัน
อ๋อ
ตามถนนนี่จอดกันยาว
เอางั้นวันศุกร์ตอนเย็นก็เริ่มมีไหมครับหรือ
วันศุกร์ไม่มีมีแต่วันเสาร์ตอนเช้าเลย
เช้าอย่างเดียว
ครับแล้วก็วัน
เช้าขนาดไหนครับ ประมาณหกโมงเจ็ดโมง
และหกโมงเนี่ยหกโมงเจ็ดโมงแล้วนี่รถเริ่มวิ่งทยอยเข้าแล้วรถเข็นงัว
ถึงกี่โมงครับ
เที่ยงแหละ
ถึงเที่ยง
เออระยะนี่แหละจะหมดเวลาก็ตอนนี้เนี่ย
อืม โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวมานะครับ
ลองมาดูสิ
เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม
<laughs> ก็ก็มีวันวันพุธหรือวันอะไรเออวันพุธเนี่ยอีกวันนึง
ครับ
อาทิตย์นึงจะมีสองวันนะวันพุธนี่วันนึงใช่
อ๋อ สองอาทิตย์หนึ่งมีสองวัน
เออ มีสองวัน
แล้วมีฝูงใหญ่ไหมครับแถวนี้
ฝูงใหญ่ก็ที่นี่มันไม่มีน้ำกินฝูงใหญ่ลงมาอยู่ข้างล่างนี่ก็ฝูงพวกนี้เนี่ยสามร้อยกว่า
เนี่ยนะครับ
เอออยู่ฝั่งนู้นนะสามร้อยกว่า
ไกลไหมครับจากนี่ไป
ขี่รถลงไปเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ย
ตามคลองไปเนี่ยนะครับ
เนี่ยทางข้ามมันอยู่เนี่ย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 ทางข้ามอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็จะมีถนนยาวไปเลยตอนนี้ก็โน่นแหละไปยันโคกสำโรงไปไหนไปได้หมดเลย
อ๋อ ผมข้ามไปฝั่งนู้นได้ใช่ไหมครับ
ได้สิเนี่ยมันเป็นทางข้ามไงไอ้มันเป็นไอ้เป็นฝายหลังแอ่นนะฝายหลังแอ่นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้ามไม่ได้เนี่ยงดขี่ไปนี่ใช่ไหมล่ะ
ปูน อ๋อครับครับครับ ครับ
ขับไปนี่เลยเนี่ยตั้งโค้งนี่เลยเนี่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 ยตั้งต้นมะขามเนี่ยเนี่ยข้ามไปฝั่งโน้นได้เลย
อ๋อ อ๋อครับครับ
สามร้อยสามร้อยกว่า
ครับ
หัวไอ้ทุยเออลองไปดูลองขี่ไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับ ครับ
<coughs> สามร้อยกว่าแหละ
ครับ
ที่นี่มันไม่มีน้ำกิน
อ๋อ น้ำแห้งแล้งหมดเลยนะครับพ่อ
ก็เจ้าของมันดูตั้งแต่ลอยกระทง
ครับ
ดูจากฟากโนนมาเนี่ยสิบแปดวันเนี่ยมาถึงผมเนี่ย
โอ้ดูดมานะครับ
ดูให้น้ำไหลคลองมา
โอ้โห
ก็ถอยถัดมาเลยไม่งั้นมันก็ไม่มีน้ำให้งัวกิน
ก็หน้าแล้งก็ลำบากกันนะครับ
ปกติแล้วสระเรามันมีเยอะนี่ก็สระลูกนี้ต้องสิบไร่อะที่จริงขอบมันแก
โอ้ลมแรงนะครับ ครับ
ทำนาทำอะไรปีนี้ฝนมันแรงนะ
แห้งเลย
มีเหลือ สระเยอะ
ครับ
เลย ดูดมาไว้นี่แล้วก็กินฝูงเดียว จ้างเขาช่วยดูดมาตรงสิบแปดวันนะลองคิดดู
โอ้โฮ
ถอยมาเรื่อยอ่ะ ทีแรกมันจะคิดเข็นโอ้ยเข็นไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว
เข็นก็ต้องเป็นรถไถถังน้ำใหญ่ๆอะนะครับ วันละรอบ วันละรอบ
จะเอาเวลาตรงไหน
<chuckles>
เดี๋ยวก็ดูดมันปกติผมจะกลับบ้านเนี่ยจะกลับมาจากดงกลับมาเนี่ยลอยกระทงอ่ะผมจะมาลอยกระทงที่บ้านอ่ะทุกปีปีนี้
ต้นทุนสูง ครับ
ตกค้างอยู่ที่ที่โน่นสิบหกวันนะ อยู่ที่ป่าแต่ที่ป่ามัน
โอ้ต้องต้องอดทนจริงๆนะครับ เลี้ยงวัวเนี่ย เจอทุกอย่าง
ใครก็ว่าใครก็ลองลองดู
เพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบไล่ทุ่ง เลี้ยงแบบไม่มีที่อย่างนี้แล้วจำนวนมันเยอะนะครับ
เออ
ก็จะลำบากนะครับ แต่เขาก็อยู่กันได้
นี่ก็ มันก็ เราก็นึกถึงเวลาเราสบายเราก็สบาย
ครับ
เวลาเราลำบากอะ
ก็มีบ้างนะครับ
เนี่ยมันก็ เป็นบ้างเวลาตอนฝนฟ้าตกอะไรก็อืม
ลำบากบ้างสบายบ้าง
มันก็ธรรมดา
ครับ ครับ
จะให้มันสบายไปเลยก็ไม่ต้องเลี้ยงอะ
<laughs> ก็
เนี่ยมันก็
ถูกต้องนะครับ
ลำบากตอนที่ว่า ไอ้หน้าฝนนี่เนี่ยมันก็ ธรรมธรรมดายังว่าแหละ
ครับครับ
แต่เราทำงานยังว่าแต่เราไม่ทำใครให้เรากินแล้วเราไม่มีร่ำรวยอย่างเขาอ่ะใช่ไหมแล้วพ่อแม่ก็ไม่มีไร่มีนาให้อย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับ
เราจ้างเขาอย่างเดียว
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพ่อมากๆนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ